สวัสดีครับช่องธนดลขับรถบัสลำเพลิน Official พี่น้องผมมาฮอดจอดถึงแล้ว อ่ะ เขามาเขาเจ้าไป ครับ เรามาฮอดจอดถึงแล้ว ป้าดหม่องจอดคือหลายตรงนี้ จะพากันเป็นเฮ็ดหยังเด้อ เรามาถึงก่อนเพื่อนเลยปัดปัดโถ สับยาวเลย เรามาถึงแล้วโอ้โหที่จอดกว้างขวาง เนี่ย อาดพอเลยเด้เนี่ย เรามาฮอดแล้ว ห้องน้ำมีเยอะแยะ ครับ เอามาฮอดก่อนหมู่ อ้าว ที่จอดรถกว้างขวางครับ ไม่ต้องเข้าไปในวัดเด้อครับเด้อแล่นเลี้ยวซ้ายมาครับ แต่ถ้าถ้าสมมุติว่าถ้าสมมุติว่า ยิ่งตรงไป เลี้ยวขวาพี่น้องแล่นมากกับมา เพิ่นกำลังไปเก็บเวทีแล้ว ครับ เอามาฮอดแล้วจอดถึงแล้ว มาขั้นแรก ไปหาไฟกันบัดนี้ ต่อไฟไปอาจารย์ได้เนี่ย หาตัวเขานอนเพราะว่าเพราะว่าผมพักผ่อนเยอะเนอะ บ่ได้ง่วงเลยครับพักผ่อนเต็มที่ครับ นอนหลายนอนจน นอนจนนอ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 น มาฮอดก่อนหมู่ มาฮอดแล้ว อ่ะ เอาไปใส่เบิดละพ่อ เอาพ่อมันก็เลยย่างไปหาหมู่ได้บัดนี้ โอ้ย คือว่า คือว่าแล้วเฮาฮอดแล้ว เข้าห้องน้ำก็ปวดท้อง เราจอดถึง ฮอดไสแล้วฮอดอีแล้ว วัดโกกากโอ้ใหญ่อีหลีพี่น้องวัดโกกาก มาเด้อครับเด้อมาให้กำลังใจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง มาให้กำลังใจ เนี่ย คนน่าจะหลายอยู่ดอก ผมว่างานใหญ่อีหลี ก็ครั้งแรกที่ผมขนาดครั้งแรกที่ผมได้เพราะว่าผมอยู่คนสมุทรสาคร ก็โตที่สมุทรสาครแต่ว่าบ่เคยมาวัดโกกากจักเทื่อ อันนี้อาจจะเป็นครั้งแรกที่ไม่มาครับ เขาก็มาฮอดคนแรกแล้ว เพราะว่ามาถึงปุ๊บเราก็จะได้พักผ่อนเลยนอนเลยครับวันนี้ ผมก็จะได้พักผ่อนยาวเลย พักผ่อนนอนยาว พอผมก็ไปหาปลูกเปนอนแล้ว คืออยากบอกว่า หิวบ่ครับ เออบาดนะหิวเอานี่กันตาเหลือกคือกันเด้นี่ เออมีเรารับส่งบ่ล่ะ ว่า ตายบ่มื้อนี้เฮา แล้วเราแล้วเราจะขนของไปยังไงอ่ะ แม่มึงนี่บาดนี่ แล้วเราจะขนของไปยังไง ไอ้เด้บาดนี้ขนของหารถเข็นบ่ได้เลย ยังไงก็ต้องขนขึ้นรถคอนวอย รถคอนวอย โอ้ผมเมื่อ จอดถึงแล้ว อาจารย์ดนตรีนอนนอนยาวครับพี่น้องเขาก็จะ เออ เด็กๆ หนึ่งเอาสี่คันห้าคันอืมบอกมีรถบัสห้าคัน ดีๆเออครับโรงงานใหญ่ดี มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับรถด่วนมาแล้ว รถด่วนผมมาแล้วครับพี่น้องมาแล้วรถด่วน รถด่วนไปรษณีย์จ๋า ปืนปาดปืนปาดมาแล้วครับรถด่วน รถด่วนครับรถด่วนมาแล้วรถด่วน ว้าว รถด่วนมาแล้วจ้าหามึงจอดเริ่มบานนี่มึงจอดมึงเศร้าครับ เอาพี่เร็ว ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้โหโอ้โห รถด่วนครับ เออรถด่วนสามคัน ไว้ผมบ่จอดเลยผม น่า มาแล้วหอดถึงแล้วพี่น้องรถด่วนสามคัน ฮัลโหล อืมมาแล้วครับสามซ่า เออรถด่วนเออ ตึกจัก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  จรวดที่เขาเรียกว่าเออ เออไอ จรวดทางเรียบครับนี่ มาฮอดจอดถึงวุ้ยสวยมากเลยครับรถเพิ่น อื้อหือ เออ อันนี้รถ หาหม่องจอดนอนเลยครับพี่น้อง เลือกเอาเลยครับ จะมาแก่ไหนเลือกเอาเลยครับ มาแก่ไหนครับลุยเลยครับตีเอาเลย เบ้ย รถคันนี้ไฟงามเว้ย มีฮอดตุ๊กตามันเนี่ย เออเฮ้ยเออเปิดเปิดเต็มดู เอองามเลยงามพี่น้อง อืมคือโซ่ไฟเนี่ย พี่น้องมาฮอดแล้ว ไอ้รถเวทีครับ รถเวทีหาหม้องจอดหม้องเซา นอน อยู่แก่หลายเลือกเอาตัวผู้ใดผู้ใด มักแง่กันไร อ่ะพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับ